รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมและพี่แฟรงค์อยู่ที่จุดตรวจขึ้นชายแดนกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สาม หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกว่าจุดชมวิวเขาสวรรค์ครับซึ่งที่นี่นะครับอยู่ภายใต้การดูแลของกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สาม กรมทหารพรานที่ สิบสี่ กองกำลังสุรศรีครับ
โดยท่านผู้ชมนะครับสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ครับผมเวลาด่านเปิด เจ็ดโมงเช้าและด่านปิด หกโมงเย็นชายแดนแห่งนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนพี่แฟรงค์
ไปกันดีกว่าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ลงทะเบียนหน่อยครับ ครับลงทะเบียนครับ
ครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมไป
ครับไปกันดีกว่า
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับและทางด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นบ้านดินแห่งแรกของฐานปฏิบัติการโป่งแห้งสองที่สุดเขตแดนสยามครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สาม กรมทหารพรานที่ สิบสี่ กองกำลังสุรศรี ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ ช่องทางโป่งแห้งเป็นช่องทางธรรมชาติกั้นระหว่างพรมแดนไทยเมียนมา มีพื้นที่รับผิดชอบสองหมู่บ้านคือ หมู่บ้านห้วยม่วง
และหมู่บ้านบอวีครับ ท่านผู้ชมครับและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับคือการสร้างบ้านดินบ้านดินคือบ้านจากธรรมชาติที่สามารถหาวัสดุจากรอบข้างนำมาสร้างจนกลายเป็นคุณภาพโดยใช้แรงทุนเพียงเล็กน้อยการสร้างบ้านดินมีหลายแบบและบ้านดินของกรมทหารพรานที่สิบสี่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้เป็นบ้านดินแบบอิฐดิบครับ การก่อสร้างบ้านดินแห่งแรกตามสันแดนแนวชายแดนของกรมทหารพรานที่สิบสี่ริเริ่มโครงการบ้านดินโดยท่านพันเอกแก้วเพชรตั้งพนพันธ์อดีตผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สิบสี่
สานต่อการก่อสร้างบ้านดินโดยพันเอกเชิดเกียรติบัวผัน ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสี่ ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสี่ กองกำลังสุรศรีพร้อมพลโทเยี่ยงชัยบุตรดาวงศ์นายทหารนอกราชการวิทยากรผู้ชำนาญเกี่ยวกับบ้านดิน ท่านผู้ชมและพี่แฟรงค์ทราบไหมครับว่าประโยชน์ของบ้านดินมีอะไรบ้าง
อย่างไรครับ
บ้านดินนะครับไม่เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยเท่านั้นแต่บ้านดินแห่งนี้ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถเป็นเกราะป้องกันและกำบังตนให้กับกำลังพลได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับบ้านดินแห่งแรกของชายแดนภาคตะวันตกของกรมทหารพรานที่สิบสี่
พี่แฟรงค์ครับไหนๆวันนี้เราก็มาที่นี่แล้ว คืนนี้เราค้างกันที่นี่ไหมครับ
งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยครับพี่ ไป
พร้อมไหม พร้อมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันทำงานกัน ตามที่แผนวันนี้ในการ ฉาบ โอเคใจมากเชิญแยกย้ายไป การสร้างบ้านดินแห่งแรกแนวชายแดนด้านทิศตะวันตกณฐานปฏิบัติการบ้านโป่งแห้ง โดยกรมทหารพรานที่สิบสี่ในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี วัสดุที่ใช้ในการทำบ้านดินประกอบไปด้วย ก้อนอิฐดินดิบ แกลบดิบ ฟาง น้ำ ดินสีร่อนแป้งมัน และน้ำมันพืช โดยคำนึงถึงการใช้วัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่นำมาใช้ให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดการประหยัดในการดำเนินการก่อสร้าง